กับปากิวครับ ปากิวปากิว ปากิว ปากิวปากิว ปากิว สอบภาคเลย
ขณะนี้นะครับ วากิวก็กำลังลุย
ปากิว
อ้ยชนกล้อง ขณะนี้
ปากิว
แล้วเดี๋ยวตอนจบก็เขาจะโดนนะครับ ชนะน็อกนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวหนีขึ้นโซฟาไปเลย กิวอย่ายอมลูกกิวกัดมาเลยลูก เฮ้ยน้องเจ็บน้องเจ็บเว้ยเบาเว้ย น้องเจ็บค่ะ
ไม่เจ็บก็เจ็บ
โอ้ขณะนี้มีการคุกวงในเกิดขึ้น โอ้โหย ขณะนี้นะครับ วากิววอมเบลส
เหนื่อย
กิว ใครชนะ ทำไมต้องนอนท่านั้นครับ
กิวมันไม่ชอบอันเนี้ย
ไม่ชอบนวม
โอ้ย
วากิววอมเบลส
อ๋อ
กิว
โอ้แขนบิด เกลไป แขนบิด แรงโคตรเยอะ เกลไปก่อนลูก
กิว ให้ก้อเขาชนะเถอะ
เกล
เกล
เกลแขนบิดแขนบิด โอ้
กิว
แขนบิด
อันนี้เรื่องจริงครับ
บิดตามก่อน
<laughs>
แขนบิด โอ้ยแขนบิดกิว กิว
ถอดออกมาสิ ถอดออกมาสิ
ยอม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 
ยกนี้ใครชนะครับ
กิวชนะครับ ขอบคุณมากครับ
เกล
กรรมการ
เกล